วันนี้ถือว่าครั้งแรกเลยที่แบบวงการคู่กัน
เปิดตัว เปิดตัวที่ขึ้นเฟล็ก
เล็ก 104.5
เป็นที่คุ้นเคยค่ะเป็นที่คุ้นเคย
ใช่ใช่ใช่
เป็นจุดพบรักปะคะ
ใช่
เป็นจุดพบรักให้เขาตอบ
<laughs>
เป็นจุดพบรักไหมคะเฟล็กซ์
ใช่ครับ
ปิ๊งอะไรต้นปิ๊งอะไรเซน
รักงานค่ะรักงาน
ฮะ
ผู้ชายเขาพูดอะไรไม่อะไรลูกให้ผู้ชายพูดเลย แล้วตอนนั้นปิ๊งอะไรเขาเห็นที่คลื่นแล้วยังไงบ้าง
ก็ นิสัยดีครับ เขาก็นิสัยดี
เออก็เลย
อันนี้คือเข้าเรื่องเลยเหรอไม่มีเรื่องงานไม่มีเรื่องงานอะไรนี่เลยเหรอ
เข้าแล้วเข้าเลย เรื่องงานเขาพูดหมดแล้วเออ
อุตส่าห์เตรียมมาโห
ก็เลยพอเห็นเขาปุ๊บ
แป๊บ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 นึงรถหวอดังมาก
เหรอ
รถหวอดังมากช่างภาพโวยวายมาก ไม่ได้
Relax relax
โอเค อ่ะมา พอเห็นเขาปุ๊บก็เลยพุ่งตรงเข้าไปจีบเลย
อ๋อไม่ครับก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนครับ
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันมาก่อน
อย่างก่อนหน้านี้ต้นบอกว่ากว่าจะก้าวข้ามผ่าน friend zone มาได้ก็ยากเหมือนกันสำหรับเราล่ะ
อุ้ย
<laughs> เอาเราเคยสัมภาษณ์แล้วเคยสัมภาษณ์ต้นแล้วเรายังไม่เคยพูดเลย
ยังไม่ได้พูดไง พี่ต้นมาพูดถึงเซนเหรอคะตอนนั้น
ใช่
เออ
หมายถึงเซนยากไหมที่
ยากไหมที่จะก้าวผ่าน friend zone
ไม่จริงๆเซนว่าไม่ยากค่ะเพราะว่าอย่างตอนเนี้ยเซนว่าเราก็เหมือนเพื่อนกันเนาะ
เป็นเดินหน้าหน่อย
หมายถึงว่าก็แบบคบกันแบบเหมือนเพื่อนค่ะ
เออ เออ
ใช่
แล้วเขามาจีบเรายังไงคะเซนตอนนั้น
เอาเปิดแชทให้ดูนะเปิดแชท
<laughs> อ๋อทักแชทได้เหรอ
<laughs> ล้อเล่น
ลบไปแล้วล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ใช่ อ๋อ
ไม่ ใช้คำว่าจีบหรอคะมันก็
คุยกันไปเรื่อย
อืม
มันค่อยๆคุยกันมากกว่าค่ะ น่าจะแบบว่าทำงานด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ต่างคนต่างมีงานที่มันไม่ใช่แค่ที่นี่อย่างเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้เวลาทำงานที่คลื่นนะคะมันก็จะเป็นเวลาที่เราได้รีแลกซ์ได้เป็นตัวเอง
ๆแม่มา
แล้วก็มีคนที่คอยเป็น
แม่สื่อ
คนที่เชียร์บ้างคนที่
อันนี้ไม่สื่อป่ะพี่เอาเป็นแม่สื่อป่ะ
เอา อีกคู่แล้วเหรอคู่นี้พี่อ้อมก็จัดเยอะเหรอ
ก็จัดให้แบบ shift ติดกัน
อ๋อ
มันก็ต้องอยู่ข้าม shift กัน
เอ
อ่า
ใช่ใช่จะเจอกัน
อ
ไอ้คนนี้เขามา4
บ่อย
โมงเย็นแต่คนนี้เขาเป็น shift บ่าย
เออ ไม่เห็นอะไรว่าเขาแบบมีแววว่ามันจะแบบจีบกันชอบกันนะแม่
พี่อ้อมช่วยด้วย
น่ารัก
ช่วยซ้ำแล้วแหละจังหวะเนี้ย
นะ รอ
ยังไง
โดนเซนตกยังไงต้น
ก็อย่างที่บอกครับก็มาจากแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยเล่นกันตลอดอะไรเงี้ย
อืม แล้วก็เริ่มแบบเริ่มรู้สึกว่าเอ้ย
หลวมตัวเอาออกมาไม่ได้แล้ว
เราคิดมากกว่าเพื่อนแล้วอะไรอย่างงี้
ครับ
เออเออดีฮะ
อุ้ย คือเซนว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าอย่างที่พี่อ้อมบอกค่ะ คือเราแบบจัดชิฟติดกัน
อ่า
เออ
ก็เลย
จะสวนเจอกัน
จะเจอกันบ่อยหน่อย แล้วต่างคนต่างมีงานหลายอย่างค่ะ ก็เลยพอได้มาทำที่นี่ก็เลย
เออ ไม่เจอใครแล้ว หันไปคือแบบไม่เจอใครแล้วเจอกันสองคนเนี่ย
แล้ว
ต้องจีบกันแล้วล่ะ
มันเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะ
อ๋อเจอคนน้อย
ใช่ค่ะ ก็เลย
ต้นไม่ติดสินบนพี่ออมป่าว่าให้ติดกันแบบ
อ๋อไม่ใช่
เออเราไม่ใต้โต๊ะเปล่า
เออ
มันเป็นความบังเอิญครับ
อ่
อ๋อพร
อ
า
หมลิขิตพรหมลิขิต
า ผมผิดผมผิด <chuckles>
เออ
และเราเอตั้งไหนเอตั้งแต่ตอนไหนว่าเขาเริ่มผิดปกติกับเราแล้ว
เขาจีบ
เออ
โอ้ถามละเอียดมากเลยนะเนี่ย
<laughs>
<chuckles>
อ่าเสร็จตอบอะไรลูก
เรามาตอบใหม่พรุ่งนี้ได้ไหม
<laughs>
เอ๊ะตอนไหนเหรอคะ
ใช่
เออ เออ ตอนไหนเหรอ ช่วยหน่อย
ก็ ตอนไหนเหรอ <laughs> ตอนไหนก็
ตอนไหนหมายถึงว่าเอาเป็นไทม์ไลน์แบบว่าตอนไหน
ที่ความรู้สึกว่าโอ๊ยเขา
เออที่เราเริ่มรู้สึกละ
เริ่มแบบรู้สึกเราไม่เหมือนเดิมแล้ว
มี sense ไหมมี sense ไหมว่าเขาแบบเริ่มจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆไม่มีค่ะ เซนว่านะพี่จอย
แต่รู้สึกว่าเขาชอบเราเหรอหรือยังไงลูก
<laughs> คือ ไม่มั่นใจค่ะไม่เซนว่ามันแบบเหมือนค่อยเป็นค่อยไปมากๆอะค่ะมันก็เลยอาจจะไม่มีช่วงเวลาชัดเจนจริงๆอะ
อ่า เออ อืม
แต่ว่าก็อาจจะเป็นช่วงที่คุยกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรามีกลุ่มที่มันเหมือนอยู่ด้วยกันด้วย
เออ อ๋อ
แล้วเหมือนเราคุยกันในกลุ่มนั้นก่อนไม่ได้แบบอยู่ดีๆมาคุยกัน2ต่อ2อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เริ่มจากอย่างนั้น
ค่ะ อ๋อ เออแล้วเราไปสารภาพยังไงคะพี่ต้น
ใช่
ตอนที่เราเข้าไปจีบเขาแบบเฮ้ยเราชอบเซนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคิดมากกว่าเพื่อนแล้วนะอย่างเงี้ย
จำไม่ค่อยได้แล้ว
เออ สารภาพยังไง
<laughs> สารภาพยังไงเหรอ
เก็บไว้เป็น moment
ก็
เออ
ก็น่าจะบอกเขาตรงๆนะครับตอนนั้นจำไม่ผิดใช่ก็บอกไปตรงๆ
เออ เออแล้วเขาก็ตอบรับเลยเหรอเซนตอบรับเลยเหรอ
ก็หมายถึงตอนนั้นก็แบบบอกว่าอยากจะลอง คุยดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ประมาณเนี้ยครับ
และเซนเป็นไงตอนนั้น
จริงๆค่ะจริงถูกค่ะ
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงว่าเอ้า เขามา
รู้สึกตกใจเหมือนกันค่ะว่าเฮ้ยหรออะไรอย่างเงี้ย ตามนี้เลยคือหมายถึงว่าแบบ รู้สึกว่า คือไม่ได้คิดอะค่ะ คือพี่ต้นเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนที่น่ารักกับ
อืม
หลายๆคนอยู่แล้ว
เออ
เอาไป 20
พอพี่ต้น
<laughs>
ตอนนั้น <laughs> พอพี่ต้นแบบน่ารักกับเซนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซนก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษคือไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบเป็นคนพิเศษของเขา
เออ เออ ค่ะ
เลย
เออ
ในตอนนั้นแต่ว่าก็จะแบบไปพูดกับเพื่อนเหมือนกันนะคะไปพูดกับที่บ้านอะไรเงี้ยว่าแบบโอ๊ยพี่ต้นน่ารักอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษแล้วก็ไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยเขาชอบเราอะไรเงี้ย
เออ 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 แล้วตอนนี้คือพาไปเจอที่บ้านกันแล้วเปิดตัวเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อเจอ
เออ
แล้วครับเจอบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
ที่บ้านว่าไง
คุณพ่อคุณแม่
ก็ ฝั่งต้นใช่ไหมครับก็
เออเอาทีละฝั่งก่อนฝั่งต้นก่อนก็ได้
โอเคนะครับพ่อกับแม่ก็ happy ครับเวลาเจอ ไปกินข้าวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ไฟเขียวเลยคนนี้
ก็ครับ <laughs> ไม่รู้ ต้องถามพ่อแม่นะต้องถามพ่อแม่
อ่า
เออ
เออ
ด้วยความที่มันเริ่มจากเพื่อนอ่ะพอมาเป็นแฟนแล้วสรรพนามมันเปลี่ยนไปไหม ว่าแบบไม่เปลี่ยนเลย
ไม่
เหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยน
ไม่มีแบบที่รัก
เออ
ไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
นึกก่อน
เรียกชื่อปกติเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างเราประทับใจอะไรในตัวเขาบ้างเป็น
พี่ต้นเหรอคะ
เอาถามแล้วเหรอใช่ไหมนี่
ก็เป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนแบบพื้นฐานเป็นคนนิสัยดีแล้วก็เป็นคนตรงๆค่ะ
อืม
เป็นคนแบบ สม่ำเสมอนะเซนว่า
เขาข้างรักไหมเขาข้างรักไหม
เพื่อน พี่ต้นข้างรักไหมฮะ
พี่ต้นเหรอ เออ
พอเพื่อนเขาข้างรักมากก็เลยอยากรู้ว่า
ไม่ได้อะไรเลยนะค่ะไม่ได้เลย
เออ <chuckles> มุ้งมิ้งอะไรอย่างงี้ไหมเวลาเขาอยู่กับเรา
เออมีไหม
moment เปลี่ยนไปไหมคะ
มีเสียง 18อะไรอย่างงี้ไหม
อืม
เขาบอกว่าไม่มีครับ
อ้าวเขายังไม่ได้ตอบ
อ่า <chuckles>
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยเป็นอย่างนี้เลย
อ่า ก็คือปกติตั้งแต่เสมอต้นเสมอปลาย คิดแล้วนะเซนคิด <chuckles>
เสมอต้นเสมอปลายนะคะ
กี่เดือนแล้วกี่เดือนถึงปีหรือยัง
ถึงปียังฮะ
ที่คบกัน
ครับ
ประมาณ
ใกล้ๆประมาณ
เออเพื่อนๆแซวไหมฮะทุกวันนี้ ตอนเปิดตัวแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะ
เพื่อนก็ไม่แซว
ครับ
คือเพื่อนรู้อยู่แล้วหรือยังไงฮะต้น
เพื่อนรู้อยู่แล้วเพราะว่าพาไปเจอเพื่อนก่อน
อ่าแต่ว่าก็มีปรึกษาเล่าให้เพื่อนฟังนั่นแหละว่าชอบ
ก็มีบ้างครับ
อ่าฝั่งเซนล่ะฮะเพื่อนๆว้าวหรือตกใจไหมฮะตอนเปิดตัวคบ
เพื่อนๆชอบพี่ต้นมากๆค่ะหมายถึงว่า
แล้วก็เลยว่าฉันชนะ
เขาเป็นคนที่มีแต่คนชอบอะเป็นว่าหมายถึงว่าแบบเออเขา
เออ
หลายๆคนจะรู้สึกว่าเออเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พอรู้ว่าคุยกันก็ดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนๆก็เลยเชียร์
ใช่
อ่าโอเคไม่เอา
มันไม่ได้แปลกใจมากเพราะทำงานด้วยกันด้วยอะไรอย่างงี้มั้งคะด้วยวัยที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ดีๆไปเจอใครหรือว่าไปถูกใครแบบมาคุยด้วยหรือว่าเราจะไปคุยกับใครไม่ใช่วิธีของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมันอาจจะเป็นไปโดยธรรมชาติมากๆ
เออ
อย่างคู่เรากับคู่เจคู่ไหนหวานกว่ากันเวลาไปเที่ยวกัน
เออ
เจมส์ครับ
<laughs> จริงเหรอเป็นยังไงมันเป็น
ไม่ต้องคิดเลย
ใช่ใช่โยนให้เจมส์เลย
ยังไงคู่นั้นมันเป็นยังไง
โยนให้เจมส์ไปก่อน
ซึ่งเซนว่าจริงค่ะคือถ้าเปรียบเทียบเจมส์ก็จะ
เออ คู่เราสู้ไม่สู้เลยเหรอ
น่ารักมุ้งมิ้ง คู่เราเหรอ
ไม่สู้ครับ
ไม่สู้
สู้ไม่ได้ครับ
<chuckles> คู่เรามันเป็นแบบเหมือนเพื่อนเนาะ
<laughs> ครับ
มันก็เลยเหมือนแบบไม่ได้หวานกระหนุ่งกระหนิ่งอะไรขนาดนั้น
ใช่ๆเรามาจากความเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ง่ายอะครับเวลาอยู่ด้วยกันคุยกันมันก็ง่ายอะ
เออ อ่า
ครับ